สวัสดีค่ะ เจอน้องเปรี้ยวอีกแล้วนะคะ วันนี้พามาดูรถเข้าใหม่เลยลูกค้า คันนี้เป็น TOYOTA Commuter สีขาวนะคะ ใครที่อยากได้รถตู้หน้ายาวสีขาวจัดมาให้แล้วปี 2020 นะคะ คันนี้บอกเลยว่าจดทะเบียนในปี 2563 รถสวยมาก ได้เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,108,000 บาทเท่านั้นเอง บอกเลยว่าคันนี้ได้เกียร์ออโต้แล้วได้ล้อแม็กด้วย และที่สำคัญเป็นรถป้ายฟ้าแท้นะคะ มีไฟแนนซ์รองรับการทำป้ายเหลืองเรียบร้อย เดี๋ยวพาไปชมทั้งภายนอกและภายในของรถคันนี้กันเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่กระจังด้านหน้าเลยลูกค้า คันนี้บอกเลยว่ากระจังด้านหน้าคาดด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็นี่เลยของเรารับประกันนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม ลูกค้าได้ดวงไฟไฮโดรเจน สภาพดวงไฟใสกริ้งไร้คราบเหลืองรอยแตกร้าวไม่มีนะคะ มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เรียบร้อย สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ใครที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมรถคันนี้ลูกค้าสามารถทักมาได้นะคะ ตามเบอร์ที่แปะไว้ให้เลยค่ะ 090-324-7586 ค่ะ 090-324-7586 เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะ ทักมาคุยกันได้เลยนะคะ มีไฟแนนซ์ที่สามารถดำเนินการทำป้ายเหลืองได้เลย ลูกค้าไม่ต้องรอระยะเวลาผ่อนให้ครบ 1 ปีถึงจะทำได้นะคะ ของเราดำเนินการได้เลย แล้วมีบริการส่งรถให้ทั่วไทยด้วย แล้วก็จัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ มีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้แต่ง VIP ก็มีนะคะ รวมไปถึงรถตู้คอมพิวเตอร์หน้าสั้นนะคะ เราก็มีเช่นเดียวกันนะคะเวนจูรี่ตัว G ตัว V มีหมดนะคะ สามารถสอบถามมาได้เลยนะลูกค้านะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของยางกันต่อเลยนะคะสำหรับคันนี้ได้ยางปีใหม่เลยค่ะ ทั้ง 4 เส้นนะคะ มาพร้อมล้อแม็กแต่งเรียบร้อยแล้วสวยมากนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ ติดที่กระจกในตัวเลยคันนี้นะลูกค้าเป็นไฟเลี้ยวในตัวนะคะ ติดที่กระจกสีเดียวตัวรถนะคะ แล้วก็มือจับก็คือเป็นสีเดียวตัวรถเลยนะคะน็อตเดิมโรงงานค่ะ แถบประตูจะคุมโทนด้วยสีดำนะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำด้านล่างให้เรียบร้อย แล้วก็คอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นสีเบจตัดกับสีดำสวยมากคันนี้นะ บอกเลยว่านี่เลยเราจดทะเบียนลงเล่มให้ลูกค้าเรียบร้อยพร้อมวิ่งงานได้เลย แล้วค่าตัวก็ถูกมากราคา 1,108,000 บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ได้หน้าจอทัชสกรีนเรียบร้อยเป็นหน้าจอสัมผัส ช่องเสียบ USB ต่างๆ มีมาให้พร้อมนะคะ เครื่องเล่นต่างๆ ก็เป็นระบบ manual ใช้งานได้ง่ายนะคะ คันนี้สวยมากลูกค้าและภายในของเขาก็คือกว้าง คู่มือมีมาให้เดิมๆนะคะ จากโรงงานเลยแล้วมาพร้อมเกียร์ออโต้ด้วย คันนี้จะเป็นในส่วนของคุมโทนเบาะเป็นเบาะหนังสีเทาเข้มนะคะ สภาพเบาะคือสวยเต่งตึงมาก รอยย่นรอยยับไม่มีเลย สาย belt ก็คือมีมาให้ทุกจุดเลยนะคะ อันนี้นั่งได้สบายเลยเบาะก็คือเต่งตึงมากนะคะ แล้วได้เกียร์ออโต้ได้ออโต้ด้วย ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีนะคะฝ้าเพดานนี่คือรอยรารอยเจิมไม่มีนะ แล้วรถตู้หน้ายาวนี่เลยที่จับก็คือขึ้นลงได้สะดวกนะคะ ตรงนี้ก็สามารถใส่ของได้ด้วยนะคะ ช่องแอร์นะคะแอร์เย็นฉ่ำแน่นอนทุกจุดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวห้อง ผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะอันนี้เป็นกระจกเททุกบานนะคะสติกเกอร์ติดกระจกยังอยู่ครบนะคะ ภายในนะเคาน์เตอร์ตรงกลางค่ะ อันนี้สามารถวางของได้นะคะมีช่องใส่แก้วน้ำให้เรียบร้อยแล้วก็อุปกรณ์ก็คือมีมาให้นะแม่แรงปัจแจจะอยู่ตรงนี้นะสามารถเปิดได้แล้วก็ในส่วนของนี่เลยแผ่นนี้ก็คือเป็นไม้กระดานอัดอย่างดีแล้วนะคะตรงนี้ก็จะมีไฟด้วยนะคะทุกอย่างใช้งานได้ปกติขึ้นลงได้สะดวกมากนะคะแล้วก็มีที่จับเรียบร้อยอันนี้ภายในค่ะมาพร้อมตัวเบาะหนังนะคะ3แถว9ที่นั่ง3แถว10ที่นั่งนะคะคันนี้แถวหน้าสุดก็คือนั่งได้3ท่านเลยสภาพเบาะคือใหญ่นั่งได้สบายแถวที่2ก็นั่งได้3ท่านนะคะแล้วแถวหลังสุดนั่งได้ถึง4ท่านด้วยกันเลยนะคะสายเบลก็คือมีมาให้ทุกจุดสภาพตัวเบาะคือสวยมากแต่งตึงเลยรอยย่นรอยยับไม่มีเลยคุณลูกค้าที่ทุบกระจกก็คือจัดมาให้ถึง2อันด้วยกันและมีถังดับเพลิงให้เรียบร้อยให้แบบใหม่เลยนะคะในส่วนของตัวฝ้าเพดานของเขาคือรอยรารอยเจิมไม่มีนะคะช่องแอร์ก็มีมาให้ทุกจุดนะลูกค้าใช้งานได้ปกติหมดเลยนะคะม่านบังแดดติดมาให้ทุกบานนะคะคุมโทนด้วยสีม่วงอันนี้สวยนะคะเข้ากับตัวรถเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็น ที่วางถังดับเพลิงเนาะแล้วก็นี่เลยภายในกว้างๆแบบนี้เลยนะคะท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะของรถตู้คันนี้ลูกค้าสามารถทักไลน์หรือโทรหาน้องเปรี้ยวโดยตรงได้เลยตามเบอร์ที่แปะไว้ให้นะคะ090ค่ะ324 7586นะคะ090 324 7586เบอร์นี้ add ไลน์ได้ทักมาโทรคุยได้เลยนะคะยินดีตอบทุกคำถามเลยนะคะ นี่เลยสวยๆแบบนี้เลยคุณลูกค้าใครที่อยากได้รถตู้ไว้วิ่งทัวร์วิ่งสาธารณะนำทัวร์รับส่งนักท่องเที่ยวนะคะน้องเปรี้ยวจัดมาให้คุณลูกค้าแล้วจองแค่ 3,000 บาทเท่านั้นนะคะมีโปรขับฟรีด้วยสำหรับลูกค้าเครดิตดีรับโปรขับฟรีค่ะ90 วันดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่3 บาทนิดๆเท่านั้นเองนะคะบอกเลยดอกเบี้ยถูกมากแล้วมีไฟแนนซ์รองรับเป็น10ไฟแนนซ์นะคะสามารถทักมาปรึกษาเอกสารกันก่อนได้เลยแล้วก่อนลูกค้ารับรถไปเราก็ยังมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เช็คช่วงล่างต่างๆของตัวรถเราทำให้หมดเลยนะคะนี่เลยสวยๆแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรอบๆคันกันต่อค่ะแล้วใครซื้อรถเดือนนี้นะคะเรามีบัตรฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานให้กับคุณลูกค้าด้วย นะคะ ออกเป็น10 ปีแล้วก็ยังฟรีค่าแรงนะจ๊ะ ให้ดูรอบๆคันเลยสำหรับคันนี้นะล้อแม็กนี่เลยใส่ล้อแม็กแต่งให้เรียบร้อยแล้วก็ยางก็คือเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะคะ ด้านหลังนี่คือมีในส่วนของ ด้านหลังคาดด้วยโครเมียมนะคะ แล้วก็มีกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อย คันนี้สวยมากนะคะ นี่เลยนะคะด้านหลังติดฟิล์มละลายฝ้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของฝั่งคนขับกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ นี่เลยมือจับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ภายในคือกว้างนะคะอันนี้มีกุญแจมาให้1ดอก แล้วก็มีกุญแจสำรองให้อีก2ดอกนะคะ เลขไมล์ค่ะ คันนี้วิ่งใช้งานอยู่ที่ 135,432 กิโลเมตร ไมล์แท้ 100% รับประกันไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมมานะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยแล้วมาพร้อมเกียร์ออโต้ด้วย ได้หน้าจอทัชสกรีนอย่างดี ลูกเล่นต่างๆ คือมีมาให้พร้อมเครื่องเสียงต่างๆ ใช้งานได้ปกติเลยสำหรับคันนี้นะคะ ในส่วนของด้านบนก็คือ นี่เลยฝ้าเพดานนี่คือรอยรารอยเจิมไม่มีเลย เดี๋ยวเราให้ดูในส่วนของนี่เลย ตรงนี้จะเป็นที่เปิด ถังน้ำมันที่เปิดฝากระโปรงหน้านะคะ ภายในก็เป็นระบบไฟฟ้าเลย สวยๆแบบนี้เลย นะคะ หน้าจอทัชสกรีนอย่างดี เดี๋ยวให้ดูในส่วนของหน้าจอกันนะคะสำหรับคันนี้ นี่เลย อันนี้ได้หน้าจอทัชสกรีนอย่างดีนะคะ เป็นหน้าจอสัมผัสใช้งานแบบ manual ได้ปุ่มกดได้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้เรียบร้อยนะคะ นี่เลย ใช้งานได้ปกติหมดนะคะ อันนี้เราเปิดแล้ว เดี๋ยวต้องเลื่อนก่อน อันนี้มันไม่มีสัญญาณนะคะ แต่ทุกอย่างใช้งานได้ปกติก่อนลูกค้ารับรถไปเรายังมีช่างของเราตรวจเช็ครถให้ลูกค้ามากกว่า 30 จุดเลย ไม่ว่าจะเปลี่ยนถ่ายของเหลวเช็คช่วงล่างต่างๆของตัวรถนะคะ เราทำให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ยังมีบริษัทนอกนะคะ ที่เราจ้างมาตรวจให้กับคุณลูกค้าด้วย จากบริษัททิเชอร์นะคะ ประเทศเยอรมนีเลยตรวจรถและให้ลูกค้าอีก 274 รายการ มีใบเซอร์รองรับเรียบร้อยว่ารถของเราสวยจริง 5 ดาวจริง ภาษีพรบนะคะ ถ้าขาดภายใน 3 เดือน อันนี้ต่อให้ใหม่หมดเลยนะคะ ใครจะเข้าไปดูรถสาขากรุงเทพก็เข้าไปได้นะคะ อยู่ที่มีนบุรีหนองจอกค่ะ กรุงเทพมหานคร แล้วก็จะมีสาขาภาคใต้ ก็จะมีสาขาในเมืองสุราษฎร์ แล้วก็สาขาทางไปสนามบินสุราษฎร์ ลูกค้าใกล้ที่ไหนเข้าที่นั่นได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูรอบๆคันกันต่อเลยนะ หน้ารถย้ำสเปคให้อีกสักรอบหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้ นะคะ คันนี้สวยมากนะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะ ย้ำสเปคของเขาให้อีกสักรอบ คันนี้เป็นในส่วนของ TOYOTA Commuter นะคะ 2.8 มาพร้อมเครื่องยนต์ 2.8 เป็นรถตู้หน้ายาวสีขาวด้วย สภาพสวยเดิมโรงงานไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม มาในส่วนของปี 2020 ค่ะ รถมือเดียวป้ายแดงนะคะ คันนี้บอกเลยว่าราคาเพียง 8,000 บาทเท่านั้น ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้แล้วสามารถติดต่อหาน้องเปรี้ยวได้เลยตามเบอร์ที่แปะไว้ให้ค่ะ 090-324-7586 นะคะ 090-324-7586 เบอร์นี้ add ไลน์ทักมาโทรคุยได้เลยนะคะ ยินดีตอบทุกคำถามเลย ลูกค้าอยากได้เกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้มีให้เลือกหมดเลย แล้วสต็อกของเราคือรถเยอะมากนะคะ นี่เลยจัดมาให้ทั้งคอมพิวเตอร์หน้าสั้น หน้ายาวจัดมาให้ลูกค้าหมดเลย แล้วมีให้เลือกหลายคันมากๆนะคะ มีรถตู้ให้เลือกหลายคันมากๆ รถตู้ส่วนใหญ่ก็เป็นรถตู้ปลดระวางจากหน่วยงานราชการเลย จัดมาให้ทั้งสีเทาและสีขาวเลย แบบว่าแต่ง VIP ทั้งคันเราก็มีนะคะ ลูกค้า นี้เลยมีจอดทั้ง 3 สาขาเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจแล้วก็ติดต่อกันมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้น้องเปรี้ยวต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะ